โอเคครับทุกคนก็ welcome back to my channel กับเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Natural Disaster นะครับผมโอ้ผมขอโทษด้วยนะที่แบบหายกันไปนานนะนะ ประมาณสี่เดือนใช่ไหมเว้ย
ใช่แล้ว
เออ มึงเป็นอะไรทำไมมึงต้องหมุนอย่างนั้นด้วยวะ
ช่วยด้วยฉันไม่ได้ช่วยด้วยฉันช่วยด้วยไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
โอเคไอ้เหี้ยไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเราไปดู โอเคครับทุกคนคือจะบอกอย่างนี้นะก็คือผมรอปิดเทอมมาแหละ ไอ้เหี้ยกูเจอโปร Mission โปรกูเจอโปร โอ้เฮลนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโปรสองตัว เฮ้ยด่านไหมวะ เฮ้ย
เฮ้ยเอาอ่ะ
คือ คือผมไม่ไม่ได้เล่นเกมไอ้ไอ้บ้านนี่มานานแล้วนะ เฮ้ยเช็คเค
ใช่เหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยโปรไม่ทำสีเรื่องเอา อ๋อ อ๋อ ไอ้เหี้ยกูออกเลยอย่างนี้ โอเคครับทุกคนก็ขอไปเรื่องแบบเมื่อกี้นะก็คือมันมีโปรอยู่ประมาณสองคนนะนะพวกผมก็เลยทำการต้องออกมาก่อนนะนะไม่ไม่งั้นแบบ เราจะเล่นไม่ได้อะแค่เมื่อกี้เห็นด่านรถไฟมันมันก็ทำให้รถไฟเราบั๊กไปเลยเว้ย ไอชิบหายเลย
ใช่เหรอ
เราไม่ได้เล่นเลยอะ โอ้ยนะเอามาดิ Where you come from เลยถ้ากูตอบอินเดียมันจะเป็นอะไรไปวะ
เดี๋ยวนะ ตอบคือมี
โมเฮ้ยได้ได้ด่านใหม่แล้ว เฮียคนน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็คนน้อยร้อยประสบการณ์มึงจำเอาไว้ อะไรเฮ้ยกูลืมไปเลยแล้วว่ากูมีลูกโป่งด้วยนะเนี่ย เชี่ยไม่ได้เล่นนาน กูจำไม่ได้แล้วว่ากูมีลูกโป่งด้วยไปประมาณทีละเฟรมทีละเฟรมอะเฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยอูกาบาตตกเย็ดเคไอ้เหี้ยกูจะได้อมมิทิกแล้วเว้ย
เทียน เดี๋ยวเวลาฮีโร่
เออได้เวลาฮีโร่ อ๋อ It's time to hero What the fuck เบนเทน
E N C แน่เต้นเลย
เอามึงเต้นกูก็เต้นเอามาดิพวกกูมา
เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูดิมึงดูเทียนมึงดูมึงดู
เหี้ยกูจะรับแม่งตั้งหกร้อย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งรับภัยพิบัติมากมากกว่าภัยพิบัติจากแฟนหรือแม่มันอีก
โอเคเทียน
ไม่จะมีเสียงลมอ่ะ
อ่าเทียนพายุ
มีเสียงลมว่ะ
พายุ
มาแล้วกูขอนั่งด้วยดิของฟรี
เฮ้ยเทียนมึงมา
เออของฟรีเราต้องนั่งด้วยกันดิวะเราต้องเล่นด้วยกันดิ อืม ขอไปนั่งเลยไอ้เหี้ยฝนก่อน
ก่อน
ฝนก่อนฝนก่อนไอ้เหี้ยว้าไอ้เหี้ยรถไฟกูคว่ำไปแล้วนี่ กูจะกูชวนใครไม่มาเลยไอ้เหี้ย ไอชุดอะไรวะ
เออ
เฮ้ยมึงมึงเด็กสถาปัตย์ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงใส่ชุดคนไทยนี่หว่ามึงเป็นคนไทยเหรอ นี่นี่นี่แม่งมีโลโก้ไทยด้วยไอ้เหี้ย
คือพวกกูไม่ เนี่ย
แม่งมีโลโก้ไทยด้วยเนี่ยลองดูดิ
คนน่ารัก
แล้วแม่งตั้งชื่อกรามีนนี่แม่งเบียวเพลงอันนั้นแน่ๆเลยวะ
В камине шесть утра.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เทียนไอ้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 คนที่ชื่อแบ็คแม่งมาจากประเทศไทยหรือเปล่าวะกูถามมันถามว่า where you from กูถามมันกูตอบกูเลยตอบไปว่าไทยแลนด์แล้วมันไม่ตอบนั่นก็หมายความว่ามันเป็นคนไทยใช่ไหมวะ
เออว่าตายก่อน ตายก่อนแล้วค่อยพูด
ตายไป ได้ไหม
ไม่รู้ where you come from guys ตอบกู เอา ไอ้เหี้ยแม่งก็คนไทย กูกูกูคนอินเดีย What fuck
อ้าว
เอาเอา
Uh.
เอาพวกมึงเป็นโรค ไอ้เหี้ยพวกมึงคิดสั้นกันน่ะ
Uh.
หรือว่าพวกมึงแต่งตัวเป็น emo กันหมดเลยอ่ะมึงเอามึงดูดิ ไอ้เหี้ยนี่ก็ emo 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 งั้น อีออกเลยกัน
Six hours later.
เฮ้ยเทียนมึงมาดิดิมึงมาดูเลยมึงมาดูเลยเดี๋ยวเรา เทียนคุณดูผู้หญิงคนนี้สิเขาลอยได้ เออเทียน
ไอ้เหี้ย realistic ไอ้เหี้ย realistic face ไอ้สัส ไอ้นี่เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ เปิดคาถาแย่งเอาพันล่างอยู่เหรอ
เออกูจะบอกว่ากูเจอโป
มีโปรเหรอ ฮ่าฮ่ายังไม่เชื่อถ้าถ้ามันเป็นโปรดีกูก็
ใช่มึงดูผู้หญิง
พอได้แต่ถ้าเป็นโปรเหี้ยๆกูจะออกเกมแล้วปิดคลิปทันทีไอ้เหี้ยไม่ต้ององไม่ต้องอ่านเลยคลิปไอ้สัตว์อ่านไม่พอรู้ว่ากูกลับมาแล้วก็พอ
เอ๊ะ
เกี่ยว
ครับ
ฝนตกแบบนี้บรรยากาศน่านอนจริงๆ กูชอบกูชอบหน้ามากเลย มันหาซื้อได้ที่ไหนวะ
เออเทียนไปไปสูดลมอากาศข้างนอกกันดีกว่า
ไปสูดลม กูมานั่งชิวๆละ
มันต้องอาบแดดกัน ใช่
นะกูอาบแดด
โอเค
เขาจะคิดว่าพวกกู อยู่ปะวะ
Uh.
อ้าว กูเต้นรอไงเต้นรอความตายอ่ะ เอ้ยดูถูกอ้าวไฟเอากูเต้นต่อเลยอืมกูชิวแล้ว
อ้าวไปต่อเล
เอากูเต้นต่อเลยพวกกูรอดแล้ว
ย สวัสดีคุณผู้หญิง
สวัสดีครับคุณผู้หญิงมาทำอะไรนะครับ
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
อ้าวไอ้เหี้ยไม่กูอ่านมาดูอีกทีไอ้เหี้ยแม่งมอดไปเลยไอ้เหี้ยบ้านทั้งหลังกูอ้าวไอ้เหี้ยแล้วมึงเจอชุมนุมพวกคนชอบเต้นนี่มึงมีโบสหรือเปล่ามึงมีโบสหรือเปล่าไม่มีมึงก็ออกเลยนี่น้องนี่ชมรมที่รับแต่คนเต้น <laughs> ไม่ใช่อย่างที่กูคาดหวังเอาไว้ กล้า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  กล้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเออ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 เจ็บเจ็บเจ็บเออ
Tomorrow.
นี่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 ตัวตึงกูไอ้สัตว์เฮมเฮดเซนเซ
มึงไปอวกาศกับกูไหมดู
เฮ้ยมาดิมึงกับกูไปอวกาศมาดิ
เออนั่งกับกูนั่งกับกู
นั่งสิวะ
อ้าว
อ้าว นั่งดิอ้าวกูนั่งแล้วอ้าวมาดูเลยจรวดกำลัง take off we go
อ่า
เฮ้ยยังไม่มีใครปล่อยยังไม่มีใครปล่อยอันนี้เลยมึงไปปล่อยกันก่อนดิ
เดี๋ยวกูจะไปปล่อยอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่มีไม่มีไม่มีใครปล่อยไม่มีใครปล่อยอันนี้
กูไปปล่อยอยู่
Later.
ว้ายเฮียโอ้ชิตโอ้ โอ้ เฮียแล้วแม่งกูตายคนเดียวเลยไงวะ อ้าวไม่ใช่กูคนเดียวแม่งตายกันหมดยกลำเลยเฮีย
กูรอด
กูแม่ง กลายเป็นป๊อกกี้ไปเฮียมึง ตอนนี้จรวดแม่งปล่อยออกมึงมึงมึงรู้ไหมแม่งอะไรเฮียแม่งหักโคมไปจากกับป๊อกกี้เลยเฮีย
เออเทียนเทียนเทียนมึงเคยดูพิกาชาป่ะ
อะไร เคยดูทำไมวะ
มึงเคยดูพิกาชาป่ะ เออมึงเชื่อไหมถ้าเห็นภูเขาไฟมึงเราต้องไปอยู่บนภูเขาไฟเว้ยป่ะไปกัน
อันนั้นมันปลอดภัยเออไหนกูอยู่ตรงนั้นแหละ
เทียน ปลอดภัยแน่นอน
อ่ะกูเชื่อมึง ถ้ากูตายเลยไอ้เหี้ยมึงเจอกูเดี๋ยวกูเต้นยัดแม่งเลย
A few moments later.
เฮ้ยมันต้องจริงแบบนี้มันต้องจริงเดี๋ยวดูมึงดู
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
โอเค
sub ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye นะครับผมแล้วเจอกันหน้านี้